สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดข้อเท็จจริง สหรัฐให้ความช่วยเหลือไทยในการต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า สถานทูตสหรัฐอเมริกาและสถานกงสุลในประเทศไทย เผยแพร่เอกสารเรื่อง เอกสารข้อเท็จจริง สหรัฐอเมริกาสนับสนุนไทยในการต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า เอกสารระบุว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาไม่ได้ให้ความช่วยเหลือไทยผ่านแค่การบริจาควัคซีนเท่านั้น แต่ยื่นมือเข้ามาสนับสนุนรัฐบาลเป็นเงินรวมกว่าพันล้านบาทแล้ว สถานทูตสหรัฐอเมริกาและสถานกงสุลในประเทศไทยออกแถลงข้อเท็จจริงในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า สำหรับรายละเอียดกรณีการบริจาควัคซีนนั้น รัฐบาลสหรัฐประกาศกรอบความร่วมมือเพื่อแบ่งปันวัคซีนจำนวน แปดสิบ ล้านโดสทั่วโลก ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ แผนการส่งมอบวัคซีน ยี่สิบห้า ล้านโดสแรก จะมีวัคซีนจำนวน เจ็ด ล้านโดส ที่มอบให้กับประเทศต่างๆในเอเชีย รวมถึงประเทศไทยโดยเพิ่มเติมจากความช่วยเหลือมูลค่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านบาท ที่สหรัฐอเมริกาได้ประกาศว่าจะมอบให้กับโครงการโคแวค นอกจากนี้รัฐบาลสหรัฐได้มอบความช่วยเหลือให้ไทยเพื่อรับมือกับโรคโควิด สิบเก้า รวมมูลค่า สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ เก้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาทในจำนวนนี้เป็นการบริจาคเครื่องช่วยหายใจ หน้ากากอนามัย แว่นตานิรภัย และอุปกรณ์ป้องกันรวมมูลค่า สิบเจ็ด ล้านห้าแสนดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท ให้กับแพทย์และพยาบาลไทย รวมทั้งความช่วยเหลือแก่ผู้ลี้ภัย ในค่ายตามแนวชายแดน ขณะเดียวกัน ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติ สหรัฐอเมริกา ยู เอส ซี ดี ซี ได้มอบความช่วยเหลือเพิ่มเติม มูลค่า สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สี่ร้อยสี่ ล้านบาท เช่นเดียวกันโดยทำงานใกล้ชิดกับกระทรวงสาธารณสุขของไทย ความช่วยเหลือที่ผ่านมา การตรวจหาการติดเชื้อ องค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ยู เอส เอ ไอ ดี ตลอดจน ยู เอส ซี ดี ซี และกองทัพสหรัฐได้ช่วยเหลือรัฐบาลไทยในการเสริมสร้างศักยภาพ การตรวจวินิจฉัย โดย ยู เอส เอ ไอ ดี ช่วยไทยยืนยันผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายแรกที่เดินทางมาจากต่างประเทศ เมื่อเดือนมกราคม ส องพันห้าร้อยหกสิบสาม การเฝ้าระวังชายแดน ยู เอส ซี ดี ซี พัฒนาศักยภาพโครงการเฝ้าระวังในค่ายอพยพ เก้า แห่ง ตามแนวชายแดนไทยเมียนมา โดยได้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในตัวอย่างส่งตรวจไปแล้วกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ตัวอย่าง และตรวจพบการระบาด สาม แห่ง ซึ่งช่วยให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในค่าย ตระหนักถึงสถานการณ์การระบาดได้โดยเร็ว และป้องกันการแพร่กระจายของโรคในสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงสูง การรักษา ยู เอส เอ ไอ ดี สนับสนุนการให้คำปรึกษาทางออนไลน์ และมอบเครื่องวัดออกซิเจนในเลือด เพื่อช่วยให้กลุ่มประชากรหลักที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ดูแลสุขภาพร่างกายของตนเอง และเข้าถึงการรักษาได้ง่ายขึ้น โดยรวมไปถึงกลุ่มผู้อพยพการพัฒนาวัคซีนและยา นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ทหารของสหรัฐ กำลังร่วมมือกับภาคีชาวไทย ศึกษาวิจัยวัคซีนในประเทศ เพื่อเร่งรัดความพยายามในการปกป้องคนไทยในอนาคต การบริจาคชุด พี พี อี รัฐบาลสหรัฐได้บริจาคเครื่องช่วยหายใจ หน้ากากช่วยหายใจ หน้ากากอนามัย แว่นตานิรภัย และอุปกรณ์ป้องกันรวมมูลค่า สิบเจ็ดล้านห้าแสนดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท ให้กับแพทย์และพยาบาลไทย รวมทั้งมอบความช่วยเหลือแก่ผู้ลี้ภัย ในค่ายตามแนวชายแดน โครงการให้ความรู้กับผู้อพยพ ยู เอส ซี ดี ซี และ ยู เอส เอ ไอ ดี ดำเนินกิจกรรมกับชุมชนผู้อพยพ โดยให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการรักษาความสะอาด เพื่อยุติหรือลดการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า แก่ผู้อพยพและประชากรกลุ่มเปราะบาง จำนวนกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหนึ่ง คน การช่วยเหลือผู้กักตัว ยู เอส เอ ไอ ดี ร่วมพัฒนาแอปพลิเคชันพ้นภัย สำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่ เพื่อช่วยให้ประชาชนที่ต้องกักตัวอยู่ใน หกสิบเก้า จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย ได้รับการแจกจ่ายชุดยังชีพ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยสาม ชุด พร้อมทั้งน้ำดื่ม มูลค่าเกือบ สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท การวิจัย ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐอเมริกาในประเทศไทย ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขของไทย ศึกษาวิจัยโครงการการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เพื่อประเมินความรู้ ทัศนคติ และการปฏิบัติตนในการฉีดวัคซีนในกลุ่มประชากรหลัก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ